สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Today Variety นะครับ มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่หนึ่งเรื่องครับ พอดีว่ากลิ้ง Facebook ไปไปเจอเรื่องราวของมิสแกรนด์บุรีรัมย์นะครับ ที่ทัวร์ลงยับยับเลยนะครับ วันนี้เราจะไปดูเรื่องราวนี้กัน แล้วก็ถ้าหากเรามีโอกาสที่จะช่วยน้องได้ เราควรช่วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้นำเสนอคลิปสงกรานต์มาหลายคลิปนะครับ แต่มันยังไม่จบนะ เพราะว่าคลิปสงกรานต์นี้เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในคลิปขยี้เขมรอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเนื้อหาใหม่ๆไปเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แต่สำหรับวันนี้นะครับ เราไปดูเรื่องราวของโพสต์นี้นะครับ ที่เขมรทัวร์ลงยับยับเลยนะครับ นั่นก็คือถ้าหากทุกๆคนนะครับจะได้เจอนะครับ จะเจอภาพนี้บนอินเทอร์เน็ตครับ ภาพนี้นะครับเป็นภาพของมิสแกรนด์น้องเอมมี่นะครับมิสแกรนด์บุรีรัมย์ได้ทำการนะครับไปเที่ยวอังกอร์วัดนะครับที่เขมรแล้วก็ถ่ายภาพนะครับด้วยชุดไทยด้วยการใส่สวมชุดไทยนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าอังกอร์วัดแล้วก็ถ่ายรูปนี้ออกมานะครับ ซึ่งน้องเขาก็ได้ขึ้นแคปชั่นว่าสวัสดีปีใหม่ไทยแล้วก็ขอให้มีความสุขประมาณนี้นะครับ แล้วก็น้องเขาก็ได้เช็คอินนะครับว่าเป็นอังกอร์วัดที่กัมพูชานะครับ แต่ปรากฏว่าเราเขมรนะครับหลายคนเลยนะครับออกมาบอกว่าที่นี่มันเป็นอังกอร์วัดของเขมรนะไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ ก็คือทัวร์เขมรลงยับยับเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะน้องเขาไปทำอะไรผิดนะครับเดี๋ยวเราไล่เรียงเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะได้ดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เป็นที่น่าสนใจ ซึ่งภาพนี้นะครับ ก็มีชาวเขมรนะครับ ออกมาบอกอย่างนี้ว่านะครับ ชุดประจำชาติกัมพูชาที่สวยงาม สวมโดยนางแบบไทยนะครับ ประเทศไทยที่อังกอร์วัดของกัมพูชา นางภูมิใจเมื่อได้ใส่ชุดเขมรอยากเป็นสาวกัมพูชา ชุดเขมรสู่โลก วัฒนธรรมเขมรสวยงาม ขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนวัฒนธรรมเขมรนะครับ อ่า อันนี้อันนึงนะครับที่อาจจะมีความเข้าใจผิดในหมู่กัมพูชานะ อันนี้คือชุดไทย น้องเขาถือไปด้วยนะครับ น้องเขาเอาไปด้วยแล้วก็ใส่ชุดไทย แล้วก็ถ่ายรูปที่อังกอร์วัดนะครับ เป็นสีชมพูสวยงามมากนะครับ แล้วก็ดั้งเดิมนั้นบอกเลยนะเขมร อันนี้บอกด้วยความสุภาพนะจ๊ะ ว่าอันนี้เป็นชุดไทยเนาะ ไม่ใช่ชุดเขมรนะจ๊ะ แล้วก็ไม่ใช่ชุดดั้งเดิมของเขมรด้วยนะครับ เขมรนี่ยอมยอมรับอะไรยากเหมือนกันนะ อ่า เป็นภาพที่สวยงามนะ จริงๆแล้วเนี่ย แล้วก็มีเขมรบางตัวนะครับไม่ยอมระบุตัวตนนะครับ แต่โพสต์นะครับบอกว่าประเทศไทยมากัมพูชา ฝรั่งก็มานะครับ แต่ยอมรับฝรั่งมากกว่า อันนี้เป็นโพสต์นี้นะครับ ที่บ่งบอกว่าอันเนี้ยฉันยอมรับฝรั่งมากกว่า แต่ถ้าคนไทยมาฉันจะไม่ยอมรับนะครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่ามีบางเขมรบางคนนะ มีเขมรบางคนบอกว่าเขายินดีที่จะให้คนอื่นมา ต่างชาติจะเป็นใครก็ตามนะครับ เฉพาะบางคนนะ เขมรเฉพาะบางคนนะ แต่ไม่ยอมรับว่าไทยมาฉันจะไม่ต้อนรับนะครับ อันนี้ไม่ยอมรับเลย ว่าถ้าไทยมาฉันจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวนะครับ ไม่ขอยอมรับอะไรทั้งนั้น แต่ถ้าว่าฝรั่งมาฉันยอมรับ แล้วก็อย่างเช่นฝรั่งคนนี้นะครับ เขาเป็นนักชก ยู เอฟ ซี นะครับ เขาได้มาเที่ยวกัมพูชาแล้วมีชื่อเสียงนะครับ แล้วกัมพูชาเนี่ยให้การยอมรับมากกว่าด้วยนะ โอ้โห ต่อไปนะครับ เขาบอกว่า background เนี่ยเป็นอังกอร์วัดนะจากกัมพูชานะครับ ไม่ใช่ไทยแลนด์ ขอบคุณที่โปรโมทอังกอร์วัดกัมพูชา ถูกต้อง ก็คือน้องเขาเวลาโพสต์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับ ว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอย่างอื่นนะ น้องเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเป็นอย่างอื่นนะครับ แล้วก็เช็คอินว่าอยู่ที่อังกอร์วัดด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็มีเขมร อ่า อันนี้เป็นโพสต์ของเขมรทั้งนั้นเลยนะครับ เขาบอกว่าทำไมคนเราถึงอ่อนแอ ปัญญาอยากดังแบบถูก อันเนี้ยแปลมาแบบมั่วๆนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะแปลว่าทำไมปัญญาอ่อนแบบนี้นะครับ อยากดังแต่ก็มาที่กัมพูชานะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย แล้วก็มีแคปชั่นที่เป็นอ่าตัวใหญ่นะครับ บอกว่าอังกอร์วัด Original Cambodia ก็ถูกต้องไง อังกอร์วัด Cambodia is not Thailand หมายถึงว่าอันนี้มันมันอังกอร์วัดนะไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ ก็ถูกไง น้องเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นประเทศไทยตรงไหนนะครับ อ้าว อย่างช่องข่าวนี้เป็นช่องข่าวของทางเขมรนะครับ ทูบทีวีเนี่ยเขาบอกว่านางแบบคนนี้เนี่ยเยือนอังกอร์วัดกัมพูชา อย่าเอาหัวมา แล้วจะพูดหนักอะไร รอบหน้าไปเยือนประเทศอื่น เอาสมองไปด้วยนะเด็กไทย อ่ะ คือจริงๆน่าจะแปลว่าจะมาที่อังกอร์วัดทำไม ใส่หัวไป หมายถึงประมาณนั้นนะครับ ก็คือเขาก็ตัดหน้าน้องเขาออกเลยนะ แล้วก็มันหนักหัวคุณเหลือรอบหน้าเนี่ย คุณไปเยือนประเทศอื่นนะ คุณไม่ต้องมาที่ประเทศไทยเอาสมองของคุณไปด้วยนะครับ เออ แปลกประหลาดมากนะครับ กับประเทศนี้ไม่เข้าใจจริงๆนะฮะ เอาลองไปไปดูเมื่อ สิบเจ็ด ชั่วโมง คือภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นภาพเมื่อตอน ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็คือยังไม่ถึงวัน พอ สิบเจ็ด ชั่วโมงผ่านไปปุ๊บ กลับพูดอีกแบบนึงครับ ไม่เข้าใจ อันนี้คือเขาก็ยังไม่ได้ลบโพสต์เดิมนะ eTube ที วี นี่แหละ เขาก็บอกว่าขอบคุณมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะ ที่รักกัมพูชามาเยือนอังกอร์วัด โดยเฉพาะการเคารพมรดกบรรพบุรุษของเขมรอย่างแน่นหนาด้วยการถอดรองเท้าถ่ายรูปสวยๆ อ่า เดี๋ยวภาพนี้มีประเด็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มันมีประเด็นอย่างไรนะครับ เอ๊ะผมไม่เข้าใจว่า อีแอดมินเพจคนนี้เนี่ยนะครับปัญญาอ่อนหรือปัญญากลับอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ เมื่อ ยี่สิบสาม ชั่วโมงก่อนโพสต์ด่าแล้วก็ตัดรูปหัวน้องออกไปนะครับ แล้วไม่กี่ชั่วโมงผ่านมาก็กลับมาบอกว่าขอบคุณมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วก็เอาหัวน้องกลับมา มึงใครปัญญาอ่อนกว่าใครกันแน่วะเนี่ย มึงเนี่ยปัญญาอ่อนแล้วนะครับ คือไม่เข้าใจว่าตกลงมึงเป็นแอดมินประเภทไหน คือถ้ามึงจะด่ามึงก็ด่าไปเลย ถ้ามึงจะเชยชมเขามึงก็เชยชมไปเลย แล้วมึงก็เอาอ่าโพสต์เก่าของมึงออกไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ตลบตะแลงกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่อยากด่าว่าสตอนะมันคำหยาบนะครับ ผมไม่อยากพูดเลย อ่ะ ต่อไปนะครับ ก็มี World กุนขแมร์ Promotion นะครับ ก็ได้โพสต์เหมือนกันว่า เธอก็บอกอยู่ว่าเป็นนครวัด คำว่านครวัดทั่วโลกรู้กันดีว่าเป็นของกัมพูชา เธอช่วยโปรโมทนะครับ นครวัดให้โลกรู้ แต่ผิดตรงที่เธอเป็นคนไทยจึงเกิดดราม่า ถ้าเธอเป็นคนชาติอื่นต่อให้ดูถูกเขมรแค่ไหน เขมรก็รัก เออ อันนี้พูดแบบแบ่งรับแบ่งสู้นะครับ ทั้งๆที่เป็นเพจของ World กุนขแมร์ Promotion นะครับ ก็คือเป็นจริงๆเป็นเพจของเขมรแหละนะครับ แต่ว่าก็พูดในลักษณะที่แบ่งรับแบ่งสู้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะทีนี้ผมก็เลยไปดูที่ต้นทางนะครับของน้องเอมมี่วิรัญญาเบอร์รี่นะครับนี่คือชื่อน้องเขานะครับ แล้วน้องเขาก็ชื่อไพเราะมากน้องเอมมี่ วิรัญญาน้องเขาก็เป็นเป็นไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วน้องเขาก็เป็นมิสแกรนด์บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็รู้สึกได้รับเป็นรองมิสแกรนด์ของประเทศเราเนี่ยฮะรองมิสแกรนด์ลำดับที่สองในปีหกหกนะทราบมาอย่างนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าข้อมูลถูกผิดอย่างไร แต่ว่าคือไม่ได้นำเสนอประเด็นสำคัญตรงนั้นนะครับสำคัญคือผมเข้าไปดูนะครับว่าเพจน้องเขาเนี่ยเขาโพสต์ไอ้อะไรแบบนี้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ปรากฏว่าเจอแบบนี้ครับว่าน้องแอมมี่เนี่ยไปที่อังกอร์วัดจริง คุณจะเห็นได้ว่าเขาจะเช็คอินอยู่ที่อังกอร์วัดนะครับ เมื่อหนึ่งวันที่แล้วก็คือน้องเขาน่าจะ เอ่อมีการโปรโมทภาพนี้หมายถึงว่ามีการโพสต์ภาพนี้ออกมาเมื่อวันที่สิบห้านะสิบห้าเมษายนนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจังหวัดเสียมราชนะครับกัมพูชานะครับแล้วก็ได้เขียนขึ้นมาว่าสุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนพร้อมทั้งโพสต์ภาพสามภาพนี้นั่นก็คือภาพที่น้องเขาไปถ่ายที่อังกอร์วัดนะครับแล้วที่สำคัญในสถานที่เนี่ยมีทั้งด้านนอกและด้านในแล้วคุณครับด้านนอกแดดร้อนๆน้องเขาแต่งชุดไทยแต่ทว่ายืนบนพื้นร้อนๆข้างนอกนี่ไม่ใส่รองเท้านะคือจริงภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับอ่าภาพนี้เนี่ยน้องเขาไม่ได้ใส่รองเท้าตรงหน้าอังกอร์วัดเลยนะรู้ไหมว่าน้องเขาพูดว่าอย่างไรเนี่ยเขามาอยู่ข้างในนะครับเขามาอยู่ข้างในก็ไม่ได้ใส่รองเท้าแล้วน้องเขาบอกว่าฉันเคารพและให้เกียรติสถานที่ฉันมีความสุขในเวลาที่ฉันได้มาเยือนที่นั่นฉันจึงอยากจะแชร์ความสวยงามนี้ ไปในวันปีใหม่ไทยเพื่อให้ทุกคนมีความสุขไปพร้อมกัน คุณ นี่คือแคปชั่นระดับนางงามนะเพื่อนๆ คือน้องเขาทัศนคติดีมากๆนะ คือใครนะครับที่เห็นโพสต์แรก อันนี้เป็นโพสต์แรกของน้องเขาอ่ะ อันเนี้ยเป็นโพสต์แรกของน้องเขา แล้วเขมรเนี่ยเอาไปนะครับ เอาไปแชร์กันแล้วด่าน้องเขาเสียหายมาก แล้วทีเนี้ยโพสต์ต่อมาที่น้องเขาโพสต์ลงไป เขาบอกว่าฉันเคารพและให้เกียรติสถานที่ โอ้โห คุณนี่คือทัศนคติของคนไทย ไอ คิว น้อยกว่าเขมรนะ เออ คือ ไอ คิว เนี่ยไม่ได้การันตีทัศนคติเลยนะครับ แล้วเนี่ย แล้วรู้ไหมว่าหลังจากที่น้องเขาโพสต์ภาพนี้ออกไป มีเขมรเข้าไปด่าน้องใน Facebook ส่วนตัวของน้องครับ ใน Facebook ของน้อง แล้วเมื่อน้องโพสต์ภาพนี้ เขาก็ได้เอาลงเป็นคอมเมนต์ที่ตัดหัวน้องออกนะครับ อันนี้เป็นเขมรนะ อเล็กซ์โซโนเนี่ยเป็นเขมรนะ แล้วตัดหัวน้องเขาออกแล้วเขาโพสต์แล้วก็มันก็ขำ เออ ดูมันนะครับ เนี่ย อังกอร์วัด in Cambodia Happy สงกรานต์ Khmer New Year News มึงก็เขียนผิด News มี S เนี่ย แปลว่าข่าวไอ้ควาย <laughs> นะ คือผมไม่รู้ภาษาอังกฤษหรอก แต่ผมรู้บางคำอะว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิดนะ ไอเนี่ย ซื่อเสิร์ชใช่ไหมเนี่ย มัวร่า หรืออะไรสักอย่างนะครับ โอ้โห อังกอร์วัดอยู่ Cambodia ถูกต้องไง แต่เขาก็เช็คอิน แล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่านี่คือประเทศไทยน้องเขาไม่ได้พูด น้องเขาแค่ Happy New Year Thailand มันก็เท่านั้นเอง เออ คุณดูต่อไปนะ Love you too Copy Land ดูมันนะครับ โพสต์ต่อไปมันบอกว่า I never hear that Thai people love Cambodia that mean you are saying is a lot คือผมก็ไม่ถนัดภาษาอังกฤษขออภัยด้วยนะครับ คนที่เก่งภาษาอังกฤษนะ ขออภัยด้วย คือเขาประมาณว่าฉันก็ไม่เคยได้ยินนะว่าคนไทยรักเขมร เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหมายถึงเนี่ย หมายถึงว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ย มันโกหก คือจะหยาบๆก็คือมันตอแหล อีบ้า โอ้โห คือมึงจะเอาคนคนเดียวไปตัดสินคนทั้งประเทศไม่ได้ เข้าใจไหม คืออย่างพวกเราโจมตีเราก็ไม่ได้โจมตีเขมรทั้งหมดนะครับ เราโจมตีเขมรเฉพาะคนที่เข้ามาโจมตีเรานะ ผมบอกไว้ก่อนนะ ผมก็ไม่ได้เหมารวมเขมรทั้งหมดนะ เอาเท่าที่เห็นน่ะเนาะ คนเราดูโพสต์ต่อไปครับ นี่เป็นไง คลิกเลยนะครับ คลิกเตะหน้าน้องเขาเลยนะครับ นี่คือปัญญา ไอ คิว สูงของคนเขมรเหรอครับ ผมตั้งคำถามนะ ผมไม่แน่ใจว่าอย่างนี้หรือคือเขมรนะครับ ภาพต่อไปนี่ I love you too แล้วมันก็แปะรูปลงไปเป็นน้องใส่หัวหมาเฉยเลยนะครับ โอ้โห คนเรานะไม่ใช่เขมรนะครับ ไม่ใช่เขมรบางจำพวกนี่คิดไม่ได้นะ เอาจริงคือพลพตนะครับ ขออนุญาตกล่าวถึงนิดนึง ผมก็ไม่รู้ประวัติศาสตร์ของเขมรชัดเจนนะครับ แต่รู้มาแต่เพียงว่าพลพตได้ทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขมรส่วนหนึ่ง ซึ่งมี บางคำพูดบอกว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขมรเนี่ยคือเอาคนที่ฉลาดหลักแหลมคนที่เป็นเขาเรียกว่าปัญญาชนคนที่เป็นปราชญ์ของเขมรเนี่ยฆ่าทิ้งให้ตายหมดเลยกลายเป็นว่าก็เหลือแต่เขมรคนโง่ๆปะคือถ้าคุณฆ่าเขมรคนโง่ๆออกไปเนี่ยมันก็ยังได้เขมรคนฉลาดฉลาดมาพัฒนาบ้านเมืองเนาะมีทัศนคติที่ดีๆกลายเป็นว่าไป ฆ่าเขมรคนที่ฉลาดฉลาดออกไปก็เหลือแต่คนโง่ๆมันก็เลยส่อถึงความคิดสติปัญญากับคนเขมรบางส่วนที่มันโง่นะครับผมไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะผมไม่ได้ดูถูกเขมรนะผมเชื่อว่าแต่ละคนแต่ละชนชาตินั้นมีความฉลาดนะครับมีทัศนคติที่ดีมีปราชญ์อยู่คนที่เขาดีๆเขาคงไม่ออกมาตอบโต้นะครับคนอื่นเขาแบบนี้นะครับโอ้ดูแล้วแบบมีความรู้สึกแบบว่าหดหู่ใจกับความเป็นเขมรมากนะครับอ่ะใครที่รู้สึกว่าน้องเขาไม่ได้รับความยุติธรรมเนาะผมอยากให้ทุกๆคนนะครับที่รักคนไทยนะครับรักน้องน้องเอมมี่เนี่ยเป็นน้องที่สวยนะครับเป็นน้องที่สวยในแบบฉบับของคนบุรีรัมย์ต่อให้เขามีเชื้อเขมรหรือไม่อะไรก็ตามเนี่ยผมผมเชื่อว่าเชื้อเขมรมันน่าจะหมดไปแล้วแหละเพราะว่าเราอยู่บุรีรัมย์เนี่ยมานานอ่าบุรีรัมย์พวกอีสานใต้เนี่ยเขาอยู่กันมานานเนี่ยชนชั้นเขมรมันน่าจะหมดไปแล้วนะครับผมเหลือแต่ผมว่าเหลือแต่เศษเล็กเศษน้อยเท่านั้นแหละนะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือไทยทั้งนั้นนะฮะคนที่อยู่ประเทศไทยคือไทยแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปช่วยรุมสกรัมรุมยำเขมรที่มันไปโพสต์ในใน Facebook ของน้องนะครับก็ไปในช่องทางของน้องเลยก็แล้วกันแล้วก็ไปช่วยๆกันนะครับเพื่อที่จะให้น้องเขาได้รู้สึกนะครับมีกำลังใจนะครับแต่ผมเชื่อว่าน้องเขามีกำลังใจดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าน้องเขาก็ไม่ได้ไปไล่ลบอะไรพวกนี้ที่อยู่ภายใต้โพสต์รูปของน้องเขาเลยนะครับน้องเขาแข็งแกร่งมากแล้วก็สวยมากนะครับสมแล้วกับที่ได้รับอันดับที่สองนะครับแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งมิสแกรนด์บุรีรัมย์นะครับแล้วก็เป็นอันดับสองมิสแกรนด์ของไทยมิสแกรนด์ไทยแลนด์ของไทยด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับเอาล่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบไทยช่วยไทยกันแล้วกันนะครับเรามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันที่เอามาบอกกล่าวให้รับทราบกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรนะครับหรือว่าอยากจะเสริมเพิ่มเติมอะไรแลกเปลี่ยนเรียนรู้คุณอย่าลืมนะครับช่องของเราเป็นเวทีของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทัศนคติความรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามานะครับพูดคุยกันได้แบบฉ่ำๆได้เลยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเจอเจอกันใหม่อย่าลืมนะครับคลิปวันศุกร์เนี่ยจะไปเจอกันวันเสาร์ตอนเช้าเนาะคลิปวันศุกร์นะครับจะเป็นคลิปขยี้เขมรนะครับอย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ